ผมสวัสดีครับ มา พ้อบ่าวกรพาลุย channel ตามเคยครับ วันนี้มาพร้อมเมนูนี้เลยครับ ตำบักหุ่งแหน่ หอยแครงแหน่ แคบหมูแหน่ นึ่งปลาทับทิม ที่เมนูเด็ดเลยคือแจ่ว โอ้ แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ มา กินข้าวบรรยากาศกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆมาพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่าง มื้อนี้บ่าวกรหิวแฮงแล้ว จวดเลย ติบข้าว กล่องข้าวน้อยขาแม่ บ่แม่ปานใดดอก แก่นขอน มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกล ทางไกล ต่างประเทศ ในประเทศครับ นึ่งปลาทับทิมตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เจ็บตำแจ่วนี่ไหม เบิดได้ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย หอยแครงยำลงไป พวก ใส่ตำบักหุ่ง หาเวลาว่างออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นกินในหม่องห้องครัวแบบนี้แหละครับ หนุ่มต่างแดน แดนกิมจิ ใส่ตำบักหุ่งนึ่งปลาทับทิม หอยแครงแซ่บๆนำกันด้วยมั้ย บ่อยากจะบอกนะพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งรสเด็ดขนาดไหม จวดจานเลย พี่น้องก็สิถามหาเนาะ ไปไสมาหายไปไสมาไสเนาะ โอ้บ่มีเวลาว่างพี่น้อง บ่ค่อยว่างเฮ็ดการเฮ็ดงานนำเนี่ย บ่มีเวลามาเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้ หิวได้น้ำลายไหลนำกัน ตำบักหุ่งเมนูเด็ดขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่อยากบอกมาเด้อพี่น้องเอ้ยทางไกลทางไกล จังใดก็บ่าวกรขอฝากคลิปไว้เนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ครับ เมนูบ้านๆนำกันครับ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับ เพราะว่าบ่าวกรก็สิได้เข้าไปเฮ็ดงานต่อ คือสิบ่ได้ถ่ายเวลายาวๆนำกัน กินนำกันจนอิ่มนำกันครับ ครับ ไว้คลิปหน้านะครับเนาะ สุดท้ายคลิปครับ ฝากกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเราแล้วครับ คนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวกรพาลุย channel ครับ สุดท้ายครับ บ่าวกรขอลาครับ สวัสดีครับ